หวัดสงขลาเอ่อไหลเข้าท่วมสูงจนมิดหลังคาบ้านชั้นหนึ่งเมื่อกลางดึกวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก่อนจะพลากเอาเครื่องมือทำมาหากินอย่างเครื่องเสียงเต็นท์ผ้าใบโต๊ะและเก้าอี้ที่แม้จะนำมาทำความสะอาดหรือตากแดดให้แห้งสนิทแต่ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาใช้ได้ในสภาพเดิมหรือไม่โดยเฉพาะลำโพงและอุปกรณ์แสงสีเสียงที่ใช้รับจ้างจัดงานตามหมู่บ้านไม่นับรวมความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเต็นท์ที่ถูกน้ำพัดหายไปสามหลังโต๊ะเก้าอี้กว่าพันตัวรถไถนา รถยนต์และรถหกล้อรวมหกคันก็เสียหายเพราะจมอยู่ใต้น้ำ
อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อพยายามเอ่อเก็บตรงตรงนู้นสร้างต่อ
อืมยังสู้อยู่ไหมพี่
สู้สู้
ไม่แตกต่างไปจากสภาพจิตใจของลุงผินสีทองซากของต้นทุเรียนขนาดใหญ่ที่ล้มทับหลังคาบ้านซึ่งมีน้ำท่วมสูงยังย้ำเตือนความเจ็บปวดของเขาทุกค่ำคืนเพราะไม่เพียงแต่สวนทุเรียนที่หายไปกว่าสองไร่เพราะน้ำเซาะพังตลิ่งแต่ข้าวของในบ้านที่เสียหายเหลือเพียงถ้วยชามที่เปื้อนโคลนทำให้เขาคิดหนีไปอยู่ที่อื่นที่ปลอดภัยกว่าหลังผิดหวังกับคำรับปากของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ลงพื้นที่มาสำรวจในการสร้างแนวกั้นน้ำเมื่อปีก่อนแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไร้วี่แวว
ลุงต้องช่วยเดินหมด
อืมแล้วตอนนั้นคาดหวังไหมว่าเขาจะแบบมาทำให้
คาดหวังมากเลย
แล้วตอนนี้ผิดหวังขนาดไหนคุณลุงเออมันไม่ขึ้นมาดูหรอก
โอ้ย ผิดหวังไม่น่าเชื่อถือเลย ไม่น่าเชื่อถือเลยเชื่อถือไม่ได้ผู้นำของเรา ไม่อยากได้อย่างนี้
อนาคตที่มืดมนเกิดขึ้นกับเด็กหนุ่มที่เพิ่งจบการศึกษาคนนี้หลังเขากู้เงินกว่า ห้าแสน บาทมาลงทุนเลี้ยงจระเข้รุ่นแรกแต่วันนี้เหลือเพียงความว่างเปล่าของบ่อเลี้ยงหลังจระเข้เกือบหนึ่งร้อยตัวหลุดออกจากบ่อเลี้ยงไปยังคลองอุตภเปาและบางส่วนตายในบ่อ
ก็ยังตอนนี้ยังไม่มี <laughs> กระจิตใจที่จะคิดว่าจะทำอะไรครับเพราะว่า มันมันเงินเยอะมากแล้วก็ทุนที่ห้าแสนกว่าแล้วถ้าตีมูลค่าของจระเข้ว่า ได้ขนาดที่จะขายแล้วมูลค่าก็ตกประมาณแปดแสนบาท
ตำบลทุ่งลานมีเก้าหมู่บ้านพื้นที่ส่วนใหญ่ติดคลองอุตภเปาซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักที่จะไหลผ่านไปยังทะเลสาบสงขลาทุกปลายปีน้ำจะมีปริมาณมากแต่ในปีนี้ชาวบ้านหลายคนบอกว่าน้ำมาเร็วและสูงกว่าทุกปีหลายคนจึงไม่คาดคิดและกังวลว่าปลายเดือนนี้ซึ่งเป็นฤดูน้ำหลากพวกเขาอาจต้องฝันร้ายอีกครั้ง
ตลาดกิมหยงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางเศรษฐกิจในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวันนี้หลายชีวิตกลับมาใช้ชีวิตเช่นเดิมนะคะแต่ว่าการกลับมาในครั้งนี้พวกเขาต้องนำสินค้าที่เสียหายจากน้ำท่วมมาเลหลังขายค่ะและจากการดูแววตาของหลายคนทุกคนยังหวาดกลัวนะคะทุกครั้งที่มีฝนตกพวกเขายังไม่มั่นใจว่าน้ำจะกลับมาท่วมอีกหรือไม่ค่ะ
ขอบคุณครับสุชิลา
ส่วนมาตรการ